<laughs> ลิงข้าง
สไลด์
น้อย
ลงมา สนุกดี
เล่นธรรมดาว่าเป็นได้นี่เนาะ เฮ้ย
แม่เล่นแบบนี้ก็ยังได้
เล่นแบบไหน สามสาว เล่นรอพ่อจ๋าเกี่ยวหญ้านะคะ ซ่อนแอบปีนป่าย ปีนต้นไม้ ปีนกองฟาง เอาทุกอย่างเลยค่ะ
ผมปีนให้ดูนะ โอ๊ยเจ็บมากเลย
วันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าพาเด็กๆมาเกี่ยวหญ้า
มีต้นไม้
ที่นา
อ๋อ อาจะคุ
เด็กๆก็เล่นรอตามประสาสาวๆบ้านตัวอ
ทำไมเหรอโดนมดกัดไปแล้ว
เรียบร้อย ที่สุดไม่มี <laughs> มีแต่ อย่างนี้แหละค่ะ ใช่ไหม
ใช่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 โอ้โห
มอมแมมสุดๆ
ว้าว
<laughs>
สนุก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 อันมดเต็มรองเท้า
มดนะลูกระวังมด มดเหรอ
แม่มดเต็มรองเท้า
โอ้ไม่เป็นไรจิ๊บจิ๊บนี่แหละ ก็มีธรรมดาเราอยากเล่นไง
อ๋อ ตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติค่ะ
ไม่ใช่เข็ม
เล่นได้ระวังตกแค่นั้นแหละ
และ เลือด ขึ้นด้วยอีฟ
<laughs> อ่าเล่นต่อ
พี่ไม่แบ่งปันให้หนูเดี๋ยวเกาะนั่นคือเกาะใครอะ
อ่าจบคลิปก่อนแล้ว
เออเราต้องช่วยเขามา
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ลูกข้าว อ้าแม่หนูลงไม่ได้
<laughs> ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ครับ
ลงไม่ได้ไม่เป็นไรหนูจะปีนขึ้นไปเธอรีบลงมาแล้ว
ใช่ครับ